สวัสดีค่ะ ชื่อแจงสายพิรุณอินโท นักธุรกิจตำแหน่ง President Diamond ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Marketing ธุรกิจออนไลน์รูปแบบใหม่ของ แอมวิช Unitech ภายใต้กลุ่ม Freedom Group และวันนี้ขอนำเสนอคลิปการทำ ห้า บทบาทออนไลน์ ห้า บทบาทคือ กิจกรรมที่เราทำร่วมกับโค้ชในการทำงานรายวันเพื่อเป็นการทำงานที่เป็นมืออาชีพ สร้างความเชื่อมั่นน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจ โดยมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน หนึ่ง การโปรโมทโค้ชและถามนำ คือการแนะนำโค้ชให้เพื่อนเรารู้จักให้น่าสนใจ โดยโปรโมทอาชีพจุดเด่นหรือผลลัพธ์ โดยมีทั้งหมด สอง รูปแบบคือโปรโมทมาก่อนและโปรโมทต่อหน้า ตัวอย่างการโปรโมทมาก่อน วันนี้โชคดีมากๆ เพราะเธอจะได้ฟังข้อมูลจากโค้ชทางธุรกิจของเราชื่อพี่แจง เมื่อก่อนเป็นพนักงานประจำขายน้ำดื่มน้ำแข็ง รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย เปิดใจมาทำธุรกิจนี้แค่ ยี่สิบสี่ วันแรกรับรายได้หลักแสน ปัจจุบันทำมา ห้า ปี รายได้ เจ็ด หลักต่อเดือนเลยทีเดียว ตัวอย่างการโปรโมทต่อหน้า ถ้าเราโปรโมทมาก่อนแล้ว เราสามารถโปรโมทต่อหน้าสั้นๆ เช่น นี่ไงเธอ พี่แจงโค้ชทางธุรกิจของเรา ที่เราเคยเล่าให้เธอฟัง จากนั้นเราค่อยแนะนำให้โค้ชรู้จักกับเพื่อนเรา เช่น พี่แจงคะ นี่เพื่อนหนูสมัยเรียนค่ะ ชื่อน้องเอ สนใจธุรกิจที่เราทำอยู่ และเออยากมีรายได้เพิ่มค่ะ จากนั้นเราอย่าลืมถามนำเข้าเรื่อง เช่น วันนี้อยากให้พี่เล่ารายละเอียดโปรเจกต์งานให้เพื่อนหนูฟังหน่อยค่ะ สอง ตั้งใจฟังพูดเสริมเชิงบวก เราควรเปิดกล้อง ปิดไมค์ มีสมาธิตั้งใจฟังโค้ช ไม่เดินไปมาขณะที่โค้ชเริ่มการพูดคุยและให้ข้อมูลธุรกิจ เมื่อมีโอกาสเราควรช่วยพูดเสริมเพื่อสร้างบรรยากาศให้เป็นกันเอง ผ่อนคลาย สามารถพูดเสริมสร้างความมั่นใจ เช่น เรื่องของสินค้า หรือรายได้ที่ได้จากแผนธุรกิจ สาม การเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ อุปกรณ์สำคัญเช่น สมาร์ทโฟน ไอแพด หรือโน้ตบุ๊กที่มีแบตเตอรี่พร้อม สัญญาณอินเทอร์เน็ต และบางคนอาจจะเตรียมหูฟัง รวมถึงสินค้า ไฟโตเอสซี โซจัง ฮัลโหล และผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ Next Day รีวิวความประทับใจทั้งของตัวเราเองและของผู้ใช้สินค้า รวมถึงผลลัพธ์เรื่องรายได้จากการทำธุรกิจ หากเรามีเตรียมไว้บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพ การเตรียมสถานที่ควรเป็นสัดส่วนไม่มีเสียงรบกวนเหมาะกับการคุยงานหรือเป็นห้องทำงาน สะอาดเรียบร้อยไม่ควรเป็นห้องครัวหรือบริเวณราวตากผ้าหลังบ้าน สี่ การเตรียม Why I Join Why I Join คือการเล่าเรื่องของเราเพื่อสร้างความมั่นใจและยกระดับการตัดสินใจให้เพื่อนมาร่วมธุรกิจ โดยมีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง อาชีพและปัญหาที่เราเจอ สอง ก่อนหน้านี้รู้สึกยังไงกับงานเครือข่าย สาม รู้จักแอมวิทได้ยังไงและตัดสินใจมาทำเพราะอะไร สี่ ผลลัพธ์ที่ได้หรือเป้าหมายที่เราต้องการจากธุรกิจ ห้า การติดตาม หนึ่ง ไม่สนใจเลย ต่อรายชื่อและยังสามารถกลับมาชวนเขาใหม่ สอง สนใจสินค้า ดูแลให้เขาได้ใช้สินค้าที่เหมาะสมจนมีผลลัพธ์ที่ประทับใจ สาม สนใจธุรกิจ จับมือพาทำจนมีผลลัพธ์ด้วยไฟสตาร์ททันที หากไม่เข้าใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่ม ติดต่อโค้ชที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ